ความรู้ผิดพลาดก็มาแบ่งปันเพื่อนเลยเพื่อนถึงได้ทำคลิปลง ช่องเรานี่แหละ นะฮะ นี่อันนี้ก็ เรียบร้อยก็จะมีพอดีน้องก็จะกัด ได้ นี่ดูนะฮะ ดูครับมาดูเทียบกับแขน นะ โอเคมะม่วงแก้วขมิ้นเนาะนี่ ส่วนรอบๆนี่ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เป็นหลัก เนาะ ทองกำมะหยี่ ต้นนี้นะครับตอนนี้ออกดอกติดดอกแล้ว นี่ ติดดอกแล้วเห็นไหมนี่เพิ่งออกดอกเลย เดี๋ยวเราจะไม่เห็นไม่เห็นบางทีจะมีมดมีแมลงเจาะเนี่ยมดดำเนี่ยมันชอบมาเจาะไหมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาปูนเอาอะไรมาใส่ออกแล้วก็ปูนแดงทาฮะตอนนี้แผลก็ฟื้นแล้ว แรงโตตามธรรมชาติ มีรอดบ้างตายบ้างเนาะตามภาษานี่ขึ้นยอดแล้วเห็นไหม นี่เผลอไม่ได้มาดูแป๊บเดียวเนี่ยโคน แล้วก็ทยอย ดึงเข้ามา กาแฟก็เริ่มจะสุกแล้วก็เป็นกาแฟโรบัสต้า เริ่มสุกแล้ว ถือว่างามแล้วก็ดกด้วยดกมากๆเลย นะฮะตอนแรก ต้นมะม่วงต้นนี้มันจะง้ำอยู่แล้วก็เคลียร์กิ่งมะม่วงออก ดูลักษณะใบก่อนแข็งแรงมากๆเลย นะฮะ นี่งามดี แต่ถ้ามีหมอกเนี่ยเพลี้ยก็จะลงนะฮะมีหมอกมีความชื้นเนาะอาจจะต้องใช้ละอองฝอยน้ำเช้าๆที่หมอกกับฉีดนี่นี่นี่ออกแล้วเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่แหละเข้าละนี่นี่นี่แหละเข้าละนี่ก็จะไม่รอดด้านรอด นะฮะ ต้นนั้นก็เหมือนกัน อยู่ดีเขาแข็งแรงเฉยเลยฮะทองกำมะหยี่เหมือนกันนี่ออก ช่อเหมือนกันเลยเดี๋ยวปีนี้เราก็จะต้อง ห่อให้อย่างดีเลยเดี๋ยวจะซื้อบันไดใหม่ นะครับนี่ น้องปลานี่ แล้วมีน้อง ปลาคาร์ฟ เด็กๆจะให้อาหารกิน นะฮะ นี่น้องปลา นี่นี่คือกุ้งแม่น้ำที่ตกได้จากแม่น้ำแท้ๆเลยนะครับ นี่เป็นกุ้งแม่น้ำ นี่อันนี้แล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะขยายพันธุ์อะไรว่ากันไปนะครับถ้าอุปกรณ์พร้อมเวลาพร้อมอะไรเงี้ยเพราะบ่อแล้วก็มีอยู่แล้ว ตัวแสบ ตัววุ่นวายพออืม สวัสดียามเช้านะครับสวัสดีเอ่อวันเริ่มต้น ปี ใหม่ นะครับสองห้าหกเจ็ดในปีนี้ นะครับหลังจากที่ สุศรีไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับสวนกับไร่มาพักหนึ่ง แล้วเพราะว่าไป วุ่นวายอยู่กับ ออกเรือตกกุ้งตกปลาตามภาษานะครับ แต่ว่างานไร่งานสวนเราก็ยังทำ เหมือนเดิมนะฮะแต่ว่าแค่ว่าลดความเข้มข้นลง เพราะ บางอย่างมันก็ปล่อยให้เขาเติบโตไปตามธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวนี้จะพาไป ดูสวนของเรา ในเริ่มต้นปี หกเจ็ด นะครับ ไปดูกันว่ามีอะไร ต้องปรับปรุงต้องแก้ไขหรือว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วแล้วก็ใช้ต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปสวนเรา นี่นะฮะก็ ไล่มาตั้งแต่ทาง เข้าบ้านกันเลยทีเดียว ตอนนี้ บ่อปลาของเราก็ ปรับปรุง น้ำนะครับ เอาเกลือมาลง เอา สิ่งต่างๆมาลงเพื่อปรุงน้ำให้เขา สามารถที่จะ เลี้ยงกุ้งได้ เพราะเราต้องปล่อยกุ้งเลยเนาะ แต่ปลาน่ะมีอยู่แล้ว ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยปลา นิลชุดใหม่ไปนี้น้ำก็เริ่มดีขึ้น ตอนนี้ลูกปลาก็เริ่มโตแล้ว ปล่อยไปได้ ประมาณสักหนึ่งเดือน นะฮะ ตัวขนาดใบมะขาม เป็นปลานิลแปลงเพศนะครับนี่รอบๆบ่อก็จะมี มะม่วงเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นมะม่วง มะม่วงแก้วขมิ้นเนาะ มะม่วงแก้วขมิ้นปลูกไว้กิน กับ พริกเกลืออร่อยดีชอบก็เลยปลูกไว้ใกล้บ้านหนึ่งต้น แล้วก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นโคนต้นไม้ได้ นะฮะนี่ ส่วนรอบๆนี่ก็เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เป็นหลัก เนาะ น้ำดอกไม้สีทองน้ำดอกไม้เบอร์สี่เป็นหลัก แล้วก็มี มะพร้าวมีส้มมี อย่างอื่นแซมทั่วไป นะครับ ก็จะมีมะม่วง ฝั่งนี้จะเป็นเขียวเสวยนะครับ นี่เขียวเสวยแล้วก็มีหมากมีอะไร ทั่วไปนี่ตรงนี้ ก็มันเป็นฝั่งที่ติดกับไม้ไผ่เนาะกอไม้ไผ่มันก็เยอะแข็งแรง นะฮะมะฟงมะเฟืองนี่ปลูกไว้กิน อันนี้ก็เป็นส่วนของ งานบ่อ ช่วงนี้ก็ ไม่มีมากมายก็ปล่อยให้เขาเติบโตไป แล้วก็ให้อาหารทั่วไป นะฮะมีทั้งขี้ไก่มีทั้งอันนี้เป็นกากน้ำปลา นะ นะเพื่อปรับปรุงน้ำมีความเค็ม แล้วเราก็ได้สั่งเอาเกลือมาลงไปแล้ว นะครับ แล้วก็ดูปรับน้ำไป ส่วน ข้างในสวนของเรา อันนี้เป็น กระท้อน ทองกำมะหยี่ ต้นนี้นะครับ ตอนนี้ออกดอกติดดอกแล้ว นี่ ติดดอกแล้วเห็นไหมนี่เพิ่งออกดอกเลย ปีนี้ออกดอกต้นปีหมดเลยนะฮะ ทองกำมะหยี่ต้นนี้ นี่ออกติดกันน่าดูเลย แล้วเราก็ ปลูกใหม่ต้นหนึ่งตรงซุ้มนู้นนะฮะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งอยู่นู่นก็คืออันนั้นเป็น สายพันธุ์นิ่มนวลนะฮะ แล้วก็มีมะยงชิด ต้นนี้ปลูกใหม่เพื่อเสริม แล้วก็ในส่วนของ ทุเรียน ตอนนี้ก็เจริญงอกงาม นะฮะ ดีมากมาย อันนี้ก็เป็น ทุเรียนหมอนทองที่เราปลูกไว้ก่อนที่ลงคลิปเสริมโคกเสริมอะไรปลูกทุเรียนดินเหนียวนะตอนนี้ก็ดูว่า เขา เติบโตดีแต่เดี๋ยวต้องเคลียร์พวกโคนพวกอะไรหน่อยนะฮะไม่ให้หญ้าเขารกมากแต่ก็จะเก็บหญ้าไว้รอบๆเพราะว่าพื้นที่ช่วงนี้พอแล้งมาแล้งจริงแล้วก็ให้น้ำแค่อาทิตย์ละครั้ง เนาะไม่ได้อยู่กับสวนตลอด ก็เลยต้องเก็บหญ้าไว้ นะฮะนี่ แล้วก็จะเพิ่มหัวสปริงเกอร์จากหนึ่งหัว เป็นสองหัวนะครับให้ขยายทรงพุ่มออกมานี่ตัวนี้ ส่วนกล้วย ก็ต้องทยอยออกที่ปลูกเป็นพี่เลี้ยงเขาไว้ช่วงแรกๆก็จะเป็นกล้วย ไข่กล้วยหอมนะฮะ ก็เดี๋ยวต้องเอาออก นี่นะนี่ เห็นไหมโตไหม อันนี้ก็ปลูกเลี้ยงเป็นวิถี ธรรมชาติเนาะไม่ได้อัดปุ๋ยอัดยาอะไรเลย ปล่อยให้เขาโตตามธรรมชาติเต็มที่ นะฮะ เดี๋ยวต้องเคลียร์เอา พวกหญ้าพวกอะไรเนี่ยออกเถาวัลย์เถาอะไรเงี้ย ต้นเขาก็ ฟอร์ม ก็คือ งานต่อไปที่ต้องทำก็คือต้องเอาเคลียร์เอาพวก เนี่ยนะ พวกหญ้าพวกเถาวัลย์เนี่ยเถาอึกเถาอะไรพวกนี้เนี่ย เคลียร์จากโคนต้นออก แต่เดี๋ยวค่อยทยอยเคลียร์ นะ เคลียร์ออกไม่ให้เขาพันกับต้น เพราะไม่งั้นน่ะเนี่ยเราจะไม่เห็นไม่เห็นบางทีจะมีมดมีแมลงเจาะเนี่ยมดดำเนี่ยมันชอบมาเจาะไม่ใช่นะเนี่ยตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาปูนเอาอะไรมาใส่เพราะถ้าปล่อยว่าอาจจะเป็นเชื้อโรคเชื้ออะไรได้ หน้าเนี้ยแมลงจะชุม แล้วก็พวก เพลี้ยพวกอะไรพวกนี้อาจจะเอาน้ำลดหน่อย นี่เห็นไหมบางทีมันมาพันหัวสปริงเกอร์ เราก็ต้อง มาปรับให้ดีนี่อันเนี้ยกิน กินเข้าไปตรงเนี้ยกินเยอะเลยแล้วก็ตัดออกแล้วก็เอาปูนแดงทาฮะตอนนี้แผลก็ฟื้นแล้วเนี่ย แผลก็ฟื้นแล้ว ก็ต้องดูกันไป เนาะแล้วก็จะมีหนอนมีอะไรมาเจาะบ้างอะไรบ้างก็ตามภาษานี่ไงมาใหม่แล้ว นี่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 ตัวแสบเนี่ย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  เนี่ยมดพวกมดอะไรมันชอบมาเจาะแล้วก็ระวังพวกแมลงด้วง ด้วงกินโคน ฮะถึงต้องเคลียร์โคนให้โล่งเลย เพราะไม่งั้นนะเขาจะมา กินโคนต้น ทุเรียนของเรา เพราะไม่งั้นมันจะมีปัญหา ก็ต้องอาศัยแบบ ค่อยๆถกค่อยๆทำ ดูไปเรื่อยๆ นะฮะ เพราะว่าถ้าปลูก ตามสไตล์สุสีเนี่ยมันก็ มีข้อดีข้อเสียเนาะ ข้อดีก็คือไม่ต้องลงทุนมาก แล้วก็ต้นไม้เขาแข็งแรงโตตามธรรมชาติ ข้อเสียก็คือมันก็จะช้า โตช้า ค่อยๆกระดึบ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  นะฮะแต่ว่าก็ไปเรื่อยๆเพราะเราก็เออพยายามดูแลให้เขา ไปตามธรรมชาติของเขาไม่เร่งเขามากมายเนาะ นี่แหละอ่า น้องๆก็โต บางบางต้นก็ จะห่างแปดคูณแปดนะฮะ ส่วนบางต้นเราก็ปลูกประชิดเลยสี่นะฮะ สี่ก็เดี๋ยวค่อยคัดดูเอาว่าต้นไหนเขาแข็งแรงก็จะเก็บไว้ ต้นไหนเขาไม่ไหวมันก็จะ มีรอดบ้างตายบ้างเนาะตามภาษาเราก็ต้อง นี่แต่ส่วนใหญ่ก็จะ งาม ตามสภาพ นะครับ นี้ดูยอด ยอดพุ่งดีนะ ยอดพุ่งดีแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของ นี่แหละเห็นไหมเนี่ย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 เถาวัลย์เนี่ยมันเยอะแยะไปหมด ว่างๆแล้วก็ต้องมาถกมาอะไรเพราะไม่งั้นมันก็จะพัน พันหัวสปริงก้งสปริงเกอร์น้ำไม่ออกอีกเผลอไม่ได้มาดู น้ำไม่ออกต้นไม้เราไม่ได้น้ำตาย เอามือถกๆเอาแค่นั้นแหละไม่ให้มันเลื้อย ขึ้นยอด เพราะมันเป็นเถา เนี่ย เขาไม่ได้เป็นเถา เนี่ยขึ้นเผลอเดียว เผลอ สองสามอาทิตย์เนี่ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เนี่ยเคลียร์ให้เขา เผลอแล้วเขาก็จะมาตลอด นะฮะ แต่สักพักหนึ่ง อย่างกล้วยเนี่ยเราก็จะตัด ตัดออก เนี่ย กล้วยเนี่ย พอพอต้น พอมันโตมากๆเนี่ยเราต้องเคลียร์ออกเพราะไม่งั้นเขาก็จะ ง้ำ ทรงพุ่มก็จะเสีย ทรงพุ่มทุเรียนมันก็จะมาเสียต่อไปเราก็ต้องตัดออก แล้วถ้าขึ้นเลยแล้วก็ตัดออกอีกตัดออกตัดออกพอตัดออกปุ๊บ แล้วก็มาคุมรอบๆนะฮะ รอบๆโคนแต่ก่อนคุมเราต้องเคลียร์หญ้าออกก่อน เคลียร์หญ้าออกก่อนนะหญ้าใบหญ้า คุมคุมคุมเก็บความชื้นแล้วก็คุมหญ้าใต้ต้นทุเรียนเราด้วยนะฮะเพราะว่าถ้าเขาไม่ได้แสงหญ้าเขาจะไม่งามนั่นแหละ มีประโยชน์มีประโยชน์มันก็จะขึ้นเรื่อยพอตัดแล้วก็ขึ้นตัดแล้วขึ้นเราก็สามารถที่จะหาว่าเอ่อ วัชพืชอ่ะไอ้ไอ้เรียกนะเรียกนะ เสริมหน้าดินให้กับต้นทุเรียนเราได้ง่ายๆติดติดกัน นะฮะแต่ต้นไหนที่เขาโตแล้วจะออกลูกออกดอกเราก็เก็บไว้เนี่ยต้นเนี้ย เราก็เก็บไว้เดี๋ยวก็ได้กินลูกอีก นะ นี่ ก็จะรก พอมันขึ้นสูงๆมากก็เอาเครื่องตัดหญ้าโรยสักทีหนึ่ง เครื่องตัดหญ้าโรยสักทีหนึ่งโรยโรยพอโรยโรยปุ๊บ เนี่ยพอโรยปุ๊บเขาก็จะมากองไว้ แล้วต่อไปก็จะเป็นเพิ่มหน้าดินให้กับเราโดยทำโดยธรรมชาติเลยนี่ฮะนี่ไม่ต้องไปโกยอะไรมามาก แล้วก็ เอามาโปะโคน ทุเรียนเราในช่วงหน้าแล้งหน้าอะไรเนี่ย หาง่ายๆแหละเราเคลียร์แค่โคนต้น ส่วนข้างนอกไม่เป็นไรเพราะว่า รากเขายังไม่ได้ออกมาเยอะเขาจะอยู่แค่โคนโคนนี่แหละตรงโคกที่เราทำไว้เนี่ย แล้วก็ตัดแล้วก็เสริมโคกไปเรื่อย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 คราวนี้ น้องๆเขาจะแข็งแรงแล้วก็งามส่วนดินข้างนอกที่มีหญ้าอยู่ ก็มีความชื้น นะฮะ มีความชื้นพูดง่ายคือไม่ต้องไป ขนอะไรมาไกลๆอ่ะ นะ เอาใกล้ๆเรานี่แหละง่ายๆอ่านี่อย่างต้นนี้ นี่ เผลอไม่ได้มาดูแป๊บเดียว เขาขึ้นยอดแล้วเห็นไหมเนี่ยนี่นี่ นี่ขึ้นยอดแล้วนี่นี่ขึ้นยอดแล้วเห็นไหม นี่เผลอไม่ได้มาดูแป๊บเดียวเนี่ยขึ้นยอดแล้วนะ นะแต่จะแต่ข้อสำคัญคืออย่าดึงนะ พอดึงปุ๊บเดี๋ยวยอดหักถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ดึง เคลียร์โคนก่อน แล้วค่อย เคลียร์โคนก่อนแล้วค่อยเคลียร์ยอด เนี่ยเผลอเดียวมันจะขึ้นยอดเลยเนี่ย เนี่ยน้องก็จะมาขึ้นยอดแล้วก็ สร้างปัญหาให้กับ ต้นไม้เรายอดก็จะงอจะหงิกนะฮะต้องมาไล่ดู แต่ทางเนี้ยเราก็อยู่โคนแล้วก็ จัดการตรงโคนไปก่อน นี่ ดึงโคนเลยเคลียร์โคน รวบมีมีอีกไหม นี่เราก็เคลียร์โคน แล้วก็ทยอย ดึงเข้ามา ดึงเข้ามาแล้วก็ ถ้ามันอังออกไปได้แล้วก็ ถ้ากลัว ยอดจะชงจะช้ำแล้วก็ปล่อยไว้ก่อนไหมเดี๋ยวเขาก็แห้งตายไปเองนะฮะแล้วค่อยดึงออกทีหลังเนาะ เพราะตอนนี้จะทำให้ยอดเขากระทบกระเทือนหนักเนี่ย เนี่ย เผลอไม่ได้เลยเนี่ย เผลอเป็นขึ้นเผลอเป็นขึ้น ขึ้นสปริงเกอร์ขึ้นอะไรเนี่ย เราก็ต้องค่อยๆไล่มา ดู ไม่ให้เขาขึ้นนะมันขึ้นอีกแล้ว ค่อนข้างเยอะ เนี่ยนี่เราก็ดูแลคนเดียวเนาะ นี่นะฮะ นี่ นี่ก็ไล่ดู วันหนึ่งก็ใช้เวลาไม่มากก็ใช้เวลาช่วงเช้าเนาะแดด ยังไม่แรงมาก นะ แดดไม่แรงมากก็ดูแลได้เพราะสวนเราก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไร ส่วนของโซนเนี้ยก็ไร่เดียว นะแล้วก็ปรับปรุงอย่างอ่าอันนี้ก็จะเป็น เป็นส่วนของ ทุเรียนเขาค่อยๆปรับปรุงไป เรื่อยๆ นี่ ต้นเสมอแล้วพอทุเรียนเนี่ยพอได้ขึ้นปีที่สองนะเขาก็จะ งาม พุ่งเลยแหละ เนี่ยเพราะนี่มันเข้าปีที่สองที่สามแล้ว แต่อาจจะต้องอาจจะโตช้าหน่อยเนาะเพราะว่าเราปลูกแบบวิธีธรรมชาติไม่ได้ไม่ได้อัดอะไรมากมาย เนี่ยเผลอเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นอีกแล้วเพราะนี่ ดูดิ มันได้น้ำด้วยไงเราก็รดน้ำทุกอาทิตย์เราให้น้ำ อาทิตย์ละครั้งเนาะ รอบๆปลูกแซมๆก็จะมีเงาะ ไม่มีเงาะนะนี่เงาะเงาะ ปลูกไว้แล้วก็หมากพอดีคุณอาก็ทานหมากก็จะมีหมากอยู่ ส่วนกล้วยก็จะมีกล้วยไข่ กล้วย เอ่ออะไรอะ กล้วยหอมแล้วก็กล้วยเล็บมือนาง นะ นี่นี่ก็เป็น บริเวณโซน ทางเข้า นะครับ เนี่ยสังเกตว่า หญ้าค่อนข้างเยอะก็ต้องสู้รบตบมือกับหญ้าเยอะหน่อย อย่างต้นนี้ หญ้าก็ขึ้นมากๆเลยเนี่ยก็ต้องมาตัดออก นะ แต่สังเกตว่า ต้นนี้ งามค่อนข้างดี นะครับ เราก็เลือกสรรแล้วเดี๋ยวค่อยตัด เนี่ยต้นกล้วยเนี่ยที่มันใหญ่ๆเนี่ยเอาออก เนาะเนี่ยค่อยๆทำไปนี่แดดก็เริ่มมาแล้ว นี่ช่วง มองมุมไหนก็มีแต่หญ้ามีแต่กล้วยแต่จริงๆแล้วสักพักหนึ่งเขาก็จะโต แล้วก็แข็งแรงแน่นอนนะฮะ นี่ ก็ ที่ลงเพิ่ม ของปีนี้ก็จะมีมังคุดแต่ลงโซน ข้างนอกนู้นแล้วก็จะมี กระท้อน เพิ่มมานะครับ กระท้อนเพิ่มมาสองสามต้น เป็นสายพันธุ์อีล่านี่ กระท้อนอีล่า เพิ่มมาอยู่ใกล้ๆบ้านเอาไว้ห่อกินนะฮะ เอาไว้ห่อกินก็จะมีกาแฟ กาแฟก็เริ่มออกลูกแล้ว นะครับ นี่ก็จะมีเงาะตรงนี้อีก งามแล้วตอนนี้แล้วก็ ฝั่งตรงนี้ก็จะเก็บไว้ที่โล่งเนาะเป็นที่อยู่อาศัย นะฮะติดติด ของเราจะติดแม่น้ำ ปราจีน นี่บรรยากาศก็ประมาณนี้ นะเดี๋ยวพาไปดู อันนี้อีกหน่อยหนึ่ง นี่ปีนี้ไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วเพราะว่าเริ่มปล่อยเขา เออเติบโตให้เราก็ค่อยดูแลเขาไปเรื่อยๆ ฮะ ดูหญ้าดูอะไรอย่างต้นนี้นี่นี่ แป๊บเดียวหญ้าขึ้นแล้ว เดี๋ยวค่อยถกออกอะไรออก เนี่ยก็จะขึ้นพัน ต้องเอามีดมา เพราะมันได้ได้น้ำเนาะ ได้น้ำ นะฮะ อย่างตรงนี้ ก็จะเป็นพวก หลายๆสายพันธุ์ที่ปลูกไว้สะสม นะก็จะมีกาแฟตอนนี้กาแฟก็เริ่มจะสุกแล้วก็เป็นกาแฟโรบัสต้า เริ่มสุกแล้ว เริ่มสุกแล้วตอนนี้ ดู นี่ ถือว่างามแล้วก็ดกด้วย ดกมากๆเลย นะฮะ คั่วตากแล้วก็คั่วเอาเอาไว้คั่วคั่วกินเนาะเป็นหลักไม่ได้ขายอะไรหรอก เพราะว่ามีอยู่ไม่เยอะปลูกไม่กี่ต้นนี่ต้นนี้โอ้โหดูดิ งามมากเลย นะ อืม ส่วน นี่ก็เป็นหมอนหมอนทองตอนแรก ต้นมะม่วงต้นนี้มันจะง้ำอยู่แล้วก็เคลียร์กิ่งมะม่วงออกแล้วก็ปล่อยให้ น้องเขาขยายกิ่งก้านออกเห็นไหมตอนนี้ก็เริ่มแตกใบแตกยอด ดูลักษณะใบก่อน แข็งแรงมากๆเลย นะฮะ นี่งามดีแล้วก็นี่ อ้อข้ออย่างหนึ่งที่ต้องระวังกล้วยหอม นะฮะถ้าปลูกใกล้ๆกับทุเรียนเนี่ย ถ้าเขาเริ่มแบบโตเริ่มออกเครือเนี่ยอย่าลืมต้องเอาไม้มาค้ำนะเพราะไม่งั้นนะมันจะหักทับต้นทุเรียนเราได้ อย่างต้นนี้ก็ เผลอแป๊บเดียวสุกแล้วนี่กล้วยหอม เดี๋ยวเราก็จะตัดออกนะ ไปขายได้ แต่ก็เอาเอาไม้ค้ำไปแล้วเอาไม้ไม้ไผ่ค้ำสักอันเดียวเนี่ยก็อยู่ได้แล้วเนี่ย เนี่ย ค้ำสักอันเดียวก็อยู่ได้แล้ว แล้วก็นี่เห็นไหม ตำลึง ตำลึงขึ้นพัน เผลอแป๊บเดียวตำลึงพันอีกแล้ว ตำลึงพันนะฮะ อ่าส่วนนี้ก็จะมีทุเรียนเนี่ย ทรงใกล้ๆกัน แล้ว ก็จะมี เอ่อมะยงชิด ด้วย นี่ ออกดอกพอดี ช่วงปีใหม่หนาว น้องก็เลยออก ช่อดอกแรกอยู่แบบนี้นี่เห็นไหม นี่ออกช่อดอกปุ๊บเราก็จะ งดให้น้ำในโซนนี้ก็จะให้แบบช่วยๆพยุงน้องทุเรียนเขาแต่น้องมะยงชิดก็จะไม่ให้น้ำ จะมาให้น้ำอีกทีตอนที่ลูกติดเหมือนกับตากุ้งแล้วลูกเล็กแดงๆอ่ะตากุ้งอ่ะแล้วค่อยทยอยให้น้ำให้น้อยๆไม่ให้เยอะ นะฮะแล้วก็ เช็คว่าไม่มีหมอกไม่มีอะไรเราก็ไม่ต้องกังวลแต่ถ้ามีหมอกเนี่ยเพลี้ยก็จะลงนะฮะมีหมอกมีความชื้นเนาะอาจจะต้องใช้ละอองฝอยน้ำเช้าๆที่หมอกฉีดพ่นรอบๆเพื่อละลาย ความชื้นของหมอกมันจะเป็นเชื้อราได้เพราะว่าพวกพวกเพลี้ยพวกอะไรเนี่ยก็ชอบ อ่าแต่ปีนี้ไม่มีหมอกหนาวเย็นแต่ไม่มีหมอกก็ถือว่าเราบริหารจัดการสวนได้อย่าง ไม่ลำบากยากเย็นอะไร นี่ นี่อันนี้ นี่นี่คือดอกมะยงชิดนะนี่นี่นี่ออกแล้วเห็นไหมเห็นไหม นี่นี่นี่แหละเข้าละนี่นี่นี่แหละเข้าละ นี่แหละเข้าละดูแลก็ไม่ยากมะยงชิด พอออกดอกออกอะไรเสร็จก็บำรุงเขาให้อาหารเขาอะไรเขา นะให้เพียงพอให้น้ำให้ท่า เขาแล้วก็การให้น้ำส่วนเขาจะออกดอกหรือไม่ออกดอกเนี่ย ก็แล้วแต่ภาวะอากาศ เป็นหลัก ปีนี้ไม่ได้ไม่ได้เร่งไฟ ไม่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 ได้ใส่ไฟเร่งเขา ก็ให้เขาออกตาม ธรรมชาติที่เขา สะดวก นี่ สะดวกสะดวกก็จะมี ตัวนี้ก็จะมีสามต้นเนี่ย สามต้นตัวนี้อยู่ติดกันเลย นะฮะหนึ่งสอง แล้วก็ต้นนี้สามนะ มีแทรกกันด้วยก็จะปลูกกันแบบซุ่มลุ่มอ่ะปลูกแบบ รวมๆกันอ่ะ สวนเรา ปลูกเน้นปลูกรวมๆกัน ตอนนี้ ออกดอกแล้ว ดอกยาวเลยสมบูรณ์มากปีนี้ ปีนี้ถือว่าก็สมบูรณ์แล้วให้น้ำตลอดด้วย ดอกสมบูรณ์ดีนะ โซนนี้จะชิดกันหน่อยเพราะว่าเป็นช่วงแรกที่ยังไม่มีที่เนาะ ยังไม่ได้ถมที่ถมอะไรก็จะปลูกกันแบบชิดๆๆกันอันไหนรอดก็รอดอันไหนไม่รอดก็ว่ากันไป แต่ประเด็นก็คือ มันดันรอดหมดเลย <laughs> นะเห็นไหม มันดันรอดหมดเลยก็จะมีมะยงชิดมีทุเรียนมีอะไรเต็มเลยตรงเนี้ยก็โอเคก็อยู่ด้วยกันได้ต้นไหนแข็งแรงเขาก็อยู่อย่างต้นนี้ก็จะเป็นเอ่อทุเรียนตรงนี้ใช่ไหมต้นเล็ก แล้วก็จะมี กระท้อน กระท้อน ตรงนี้ก็เป็นฝั่งผักสวนครัวมี พริกนะฮะ มีพริกมีตะไคร้มีข่ามี กะเพรา ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านเอาไปกิน นะนี่กะเพรา ส่วนตรงนี้ก็ <laughs> เนี่ยปลูกไว้นี่ก็จะไม่รอดด้านรอด นะฮะต้นนั้นก็เหมือนกัน อยู่ดีเขาแข็งแรงเฉยเลยนะฮะ โซนนี้จะมีสี่ต้นปลูกเรียงกันไปนะฮะ เรียงกันไปสี่ต้นชิดแต่ข้างๆจะให้ออกแต่สุดท้ายกระท้อนเขาก็มาแข็งแรงอีกอ่ะสู้กันไปไม่เป็นไร นะฮะ นี่ อันนี้ก็ทองกำมะหยี่เหมือนกันนี่ออก ช่อเหมือนกันเลยเดี๋ยวปีนี้เราก็จะต้อง ห่อให้อย่างดีเลยเดี๋ยวจะซื้อบันไดใหม่ นะครับนี่ นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมคร่าวๆของ สวนเราอัปเดตสวนปีสองห้า หกเจ็ดนะครับ สองห้าหกเจ็ด ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนกระท้อนมะม่วงต่างๆนานาเดี๋ยวจะพาไปดูมะม่วงข้างนอกแต่วันนี้ไม่ทันละนี่จะเป็นโซนใกล้ๆบ้านนะ นี่แหละก็จะมีทุเรียนปะปายกันไป ปลูกเผื่อ เผื่อเผื่อขาดเผื่อเหลือเพราะว่าตัวปลูกมันไม่เป็นแรกๆมันก็ตายเยอะเนาะ ตอนนี้เขาเป็นปุ๊บเออเขาก็รอดแล้วก็เอามาความรู้ประสบการณ์มา เผื่อเผื่อฝากฝากเพื่อนๆในพี่น้องเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมาเดินหลงทางผิดทิศผิดทางกันเนาะ นี้ น้องปลานี่ แล้วมีน้อง ปลาคาร์ฟ เด็กๆจะให้อาหารกิน นะฮะ นี่มีน้องปลาคาร์ฟแล้วก็มี น้องจุ้ง เห็นไหม เราก็จะมี กุ้งด้วยมีอะไรด้วย นี่นี่ก็ โซนของปลา นะครับก็จะสต็อกปลาอนุบาลพันธุ์ปลามาก่อนนี้แต่ช่วงนี้ก็เน้นสต็อกปลาสต็อกกุ้งที่เราตกมาได้ นะครับอันนี้ก็เป็นกุ้งเห็นไหม กุ้ง ต้องต้องเสือข้างใน นี่นี่คือกุ้งแม่น้ำที่ตกได้จากแม่น้ำแท้ๆเลยนะครับ นี่เป็นกุ้งแม่น้ำ นี่อันนี้เขาจะให้น้องเขาไม่อยู่ในกระชังตัวใหญ่ นะฮะมันตัวใหญ่ก็ให้น้องมาอยู่อยู่กระชัง นะครับถ้าตัวเล็ก ตัวเล็กก็จะปล่อยให้น้องอยู่ข้างนอก แล้วน้องก็จะโตเราก็จะ เอาตัวเล็กมา มาเลี้ยงอนุบาลไว้นี่ นี่นี่ตัวเล็ก เต็มเลยเล็กๆเต็มเลยนะฮะ เต็มเลย เดี๋ยวน้องก็จะ โตแล้วก็ถ้ามีโอกาสแล้วก็จะ ขยายพันธุ์อะไรว่ากันไปนะครับถ้าอุปกรณ์พร้อมเวลาพร้อมอะไรเนี่ยเพราะบ่อแล้วก็มีอยู่แล้วอาจจะไปอนุบาลแล้วก็ไปปล่อยที่บ่อดินนะครับ แต่บ่อนี้ก็ถ้าไม่เยอะก็โตได้ น้องก็โตได้ ก็ ให้อาหารน้องปลากันหน่อย เช้าเช้าก็จะมีแค่นี้แหละเดินดู ว่า กุ้งหอยปูปลาเรา เป็นยังไงบ้าง อ่ะ นี่เขาจะให้อาหารให้อะไรเขา อืม สักสองกระบวยเล็กๆ ก็ จะขึ้นให้ดู ก็จะมาเก็บไว้อันนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็ กินได้เลยใหญ่ไหม นี่ นี่ ค่อนข้างจะ ใหญ่สมบูรณ์ ถ้ามาจับให้ดีน้องก็จะกัด ได้ นี่ดูนะฮะ ดูมันดูมันดูมันนี่ นะฮะ ก็เขาเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆเนาะ จากแม่น้ำปราจีนเป็นต้นสายของแม่น้ำบางปะกงนั่นแหละนี่ น้องๆก็จะแบบ เออเราได้มาแล้วก็สต็อกไว้ก่อน นะฮะอยู่ด้วยกันนี่แหละจะมีทั้งปลาทั้งกุ้งทั้ง ถ้าว่างๆเสร็จจากงานอะไรกันส่วนเราก็จะออกเนี่ยตกกุ้งตกปลาในแม่น้ำ แม่น้ำธรรมชาติเนาะ ยอดไปเลยนี่ นะ ดูตัว ถ้าเผลอแล้วก็จะกัดจริงๆเลย ดุ เขาดุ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 มากนี่ ดูเทียบกับแขน นะ โอเคปล่อยน้องไปก่อน ปล่อยน้องไป นั่นแหละ เนี่ยโซนของ โซนที่นิยามคำว่าสุศรีฟาร์มก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีเนี่ย เน้นธรรมชาติเป็นหลักนะฮะ จะมีต้นไม้มีกล้วยไม้มีอะไร แล้วก็อุปกรณ์ที่ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆทยอยทำมา ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะ มีความรู้ผิดพลาดก็มาแบ่งปันเพื่อนเลยเพื่อนถึงได้ทำคลิปลง ช่องเรานี่แหละ นะฮะ นี่อันนี้ก็ เรียบร้อยก็จะมี กลับมาบ้านพักผ่อนได้เป็นกาแฟนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซน ที่อยู่อาศัยแล้ว นี่ก็ถึงบ้านก็ อันนี้ก็จะเป็นตัวแสบ ตัววุ่นวายพออืม ฮะก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะโอเคสำหรับปีหกเจ็ดของนี้ของเราโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย ว้าวไปจบคลิปได้ โอเคนะครับคลิปนี้ก็พาเพื่อนเพื่อน พี่ๆน้องๆเดินชมสวนชิวๆเนาะไม่มีอะไรมากมายก็มากราบสวัสดีปีใหม่ปีสองห้าหกเจ็ดนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินทองเอ่อทุกอย่างดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปพาดูเจาะแต่ละอย่างแต่ละอย่างกันต่อไปนะฮะปีนี้เริ่มจะโล่งๆแล้วโอเคบาย